วันนี้คนไทยเราคุ้นเคยกับคำว่าน้ำไหลไฟสว่าง เพราะแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีบ้านไหนซอยไหนในเมืองไทยที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ประเทศไทยคือผู้ผลิตไฟฟ้าที่มีปริมาณการผลิตไฟฟ้าอันดับต้นของอาเซียน และในทางเดียวกัน เราก็เป็นผู้บริโภคไฟฟ้าอันดับต้นๆของภูมิภาคเช่นเดียวกัน การเปิด AEC คงจะเลี่ยงผลกระทบอันจะเกิดกับอุตสาหกรรมผู้ผลิตไฟฟ้าได้ยาก แต่อะไรจะเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงจะส่งผลบวกหรือลบต่อธุรกิจอุตสาหกรรมผู้ผลิตไฟฟ้า AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียน จะให้ความกระจ่าง เราจะตั้งคำถาม เราจะหาคำตอบ เพราะการเตรียมพร้อมประชาชนคนไทย ในการเตรียมตัวรับมือกับความเปลี่ยนแปลงภายหลังการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน คือภารกิจที่เราตั้งใจแต่ต้น คุณพร้อมหรือยังที่จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ AEC Alert โค้งสุดท้ายสู่ประชาคมอาเซียนกับดิฉันดรอริศลากำธรเจริญค่ะ 30 นาทีจากนี้ไปเรามีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมผู้ผลิตไฟฟ้ามานำเสนอค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ทุกวันนี้ต้องยอมรับนะคะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นหมุนไปข้างหน้าโดยมีไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อนค่ะแต่เมื่อเรามีการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนแล้ว ค่าไฟในอนาคตจะเป็นอย่างไร รวมทั้งอะไรคืออาเซียน Power Grid วันนี้จะมาค้นหาคำตอบด้วยกัน แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นกับกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ในช่วงนี้ AEC อัปเดตค่ะ
ความสำคัญของการเจรจาทวิภาคีกับกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยนะคะ หรือเราเรียกย่อๆว่า JTC นะคะ Joint Trade Committee เนี่ย เป็นความร่วมมือทางด้านการค้าการลงทุนนะคะของประเทศไทยกับ ประเทศคู่เจรจานะคะซึ่งในขณะนี้เนี่ย เรามีกรอบความร่วมมือ JTC เนี่ยกับ 8 ประเทศ ยกเว้นบรูไนนะคะแล้วก็มีการประชุมทุกปีนะคะมันจะเป็นมาตรการหรือแพลตฟอร์มที่เป็นเวทีที่ จะหารือนะคะ กันในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของ การแก้ไขปัญหาและอุปสรรคทางการค้าที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ ตลอดจน เป็นความร่วมมือที่เราทั้งสองประเทศเนี่ยจะทำร่วมกันนะคะเพื่อผลักดันให้การเพิ่มขึ้นของ การขยายการค้าและการลงทุนระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศคู่ค้า ปัจจุบันนี้นะคะเราก็มีการประชุมไปแล้ว 6 ประเทศนะคะยกเว้นอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ก็กำลังอยู่ระหว่างการนัดหมายที่จะจัดประชุมค่ะ เมื่อปลายเดือนเมษาเนี่ยนะคะเราก็ได้มีการประชุม JTC Joint Trade Committee กับระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่กัมพูชานะคะเป็นครั้งที่4นะคะแล้วก็เราได้มีการตั้งเป้า มูลค่าการค้าระหว่างกันเพิ่มขึ้น30%ต่อปีนะคะแล้วก็ มีเรื่องของการส่งเสริมการค้าและการลงทุน นะคะ ตามชายแดน มีการผลักดัน การตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษสำหรับ Rice Trade Zone นะคะแล้วก็มีการ คุยเรื่องของ Trade Facilitation ก็คือการอำนวยความสะดวกทางด้านการค้าชายแดนนะคะที่ เราพบปัญหาก็คือเรื่องของการตรวจปล่อยสินค้าแล้วก็การขนส่งสินค้าข้ามแดนนะคะส่วนเรื่องของการเดินรถนะคะมีการแลกเปลี่ยนการขนส่ง สินค้าและขนส่งคนนะคะจาก ด่าน สระแก้วหรือปอยเปตเนี่ยนะคะไปถึง เมืองพนมเปญนะคะซึ่ง ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะคะมีการค้าและก็มีการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเราก็คิดกันว่าทำอย่างไรที่จะอำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวโดยเรา จะทางกัมพูชาก็ บอกว่าจะรับไปพิจารณาในการเปิดเราเรียกว่า Express Lane สำหรับรถท่องเที่ยวนะคะคือตอนนี้ค่ะที่ด่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือการขนสินค้าเนี่ยมันไปรวมอยู่ที่เดียวกันทำให้ นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องรอสมมติมีการตรวจปล่อยสินค้าที่ด่านเนี่ยนะคะกว่าจะตรวจปล่อยสินค้าเสร็จเนี่ยรถนักท่องเที่ยวต้องรอเป็นชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้หยิบยกปัญหานี้ขึ้นมาทางกัมพูชาเองก็อยากได้นักท่องเที่ยวจากไทยเข้าไปมากนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาจะรับไปพิจารณาในการเปิด Express Lane สำหรับรถบัสที่เป็นนักท่องเที่ยวนะคะก็เป็นความร่วมมือที่เราคิดว่าจะช่วยทำให้มูลค่าการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับกัมพูชาเพิ่มขึ้น อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าปีละ 30%